สวัสดีครับ ผมสมพรนาโนวอเตอร์เทคนะครับ วันนี้มีเรื่องที่สำคัญที่เราผู้บริโภคจะต้องมีความรู้และมีความเข้าใจครับ รวมทั้งผู้เป็นเจ้าของตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญจะต้องมีความเข้าใจนะครับ และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนี้ฝากกดติดตามและกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ มีหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะครับที่ผู้ใช้บริการตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญหรือผู้บริโภคนะครับที่มาใช้บริการตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญจะต้องมีความรู้และความเข้าใจ และผู้ที่เป็นเจ้าของตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญก็ต้องมีความรู้และมีความเข้าใจเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสิ่งนั้นก็คือคำเตือนที่ถูกแปะไว้บนตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญนะครับคำเตือนนี้จะเป็นคำเตือนที่บอกว่าตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญตู้นี้ได้เปลี่ยนไส้กรองไปนานแล้วอย่างต้องเป็นคำเตือนที่เราสามารถอ่านก่อนที่จะใช้บริการนะครับและเป็นตัวที่สำคัญว่าวันที่เปลี่ยนไส้กรองนั้นวันที่เท่าไหร่ซึ่งเราจะได้ทราบแน่นอนว่าตู้น้ำนี้ได้เปลี่ยนไส้กรองแล้วอย่างและเปลี่ยนไส้กรองไปนานเท่าไหร่แล้วนะครับหากว่าเราดูแล้วว่าตู้น้ำนี้ได้เปลี่ยนไส้กรองไปนานแล้วนะครับหรือเกินกำหนดเวลาแล้วเราก็ควรจะมีความระมัดระวังในการใช้ตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญตู้นี้และในฐานะคนที่เป็นเจ้าของตู้เช่นเดียวกันนะครับป้ายนี้ก็เป็นตัวบ่งบอกว่าเขาควรจะทำการ maintenance หรือดูแลรักษาตู้น้ำของเขาอย่างไรเมื่อถึงกำหนดเวลาเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะมากดน้ำนะครับหรือเราจะใช้บริการตู้น้ำหยอดเหรียญตู้ใดก็ตามนะครับคอยสังเกตป้ายคำเตือนนี้ไว้ให้ดีนะครับซึ่งจะเป็นตัวกำหนดว่าวันเปลี่ยนไส้กรองนั้นตรงกับวันที่เท่าไหร่แล้วก็จะทำให้เรามั่นใจด้วยว่าตู้น้ำนี้ได้รับการดูแลหรือได้มีการเปลี่ยนไส้กรองเมื่อถึงกำหนดเวลาแล้วหรือตู้น้ำนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนไส้กรองเลยนะครับก็เป็นสิ่งที่เตือนเราว่าตู้นี้เราก็ควรระวังสวัสดีครับ